คำท้านะครับลูกผู้ชายฆ่าได้หยามไม่ได้ครับเพราะฉะนั้น ต้องอันนี้นะครับน้ำแข็ง เย็นนะครับน้ำแข็ง ใส่เข้าไปนะครับอ่า เย็นจริงๆนะครับเย็นเย็นเย็น น้ำแข็งนะครับเพราะฉะนั้น ผู้ชายฆ่าได้หยามไม่ได้นะครับสำหรับคำท้าของป๋า ทินภัทรนะครับ อยากจะบอกว่า จะ จัดให้ครับแบบนี้ สุดยอดครับ หาใช้ได้เลยครับแบบนี้ ตกลง รับคำท้าแล้วนะครับ